เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขิงทอดเอาไว้รับประทานนะคะ เดี๋ยวจะใส่ถุง ใส่ในข้าวต้มเหยาะนิดหน่อยก็ได้ อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ไก่ผัดขิงนะ ผัดกับข้าว ผัดหมี่อะไรใส่ลงไปหน่อยนึงเพื่อให้ ช่วยย่อยอะค่ะ แล้วก็เจริญอาหารเป็นยาอายุวัฒนะ เห็นไหมคะ มันไม่มันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ว่าหั่นแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปเอาไปทอดค่ะ อันนี้หั่นและแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทำแล้วมันไม่มีเวลาไม่มีปัญหาค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปทอด ทอดเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำมันเหมือนกระเทียมเจียวแล้วเก็บไว้ เวลาจะผัดอะไรเนี่ย เอาใส่มะแนมหน่อย แล้วก็มันจะเพิ่ม ยังไงอะความร้อนแล้วก็ทำให้เจริญอาหารไม่ท้องไม่อืดอะค่ะ เอาละค่ะ กระทะมันร้อนแล้วนะคะดิฉันใส่น้ำมันไปแล้ว หรี่ไฟดวงจิ๋วดิฉันจะใช้น้ำมันทานตะวันนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณมีน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวก็ใช้ได้ ถ้าเกิดใช้น้ำมันปาล์มเวลาแช่ช่องแข็งแล้วเนี่ยมันจะดูเป็นไข่แยะๆมันไม่น่าทานก็เลยหลีกเลี่ยงให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันปาล์มแทนนะคะ แล้วอันนี้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเพิ่มเป็นไฟกลาง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทอดไปเรื่อยๆโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากเอาไฟอ่อนดวงจิ้วแล้วก็เดินไปทำนู่นทำนี่ มันไม่มีทางไหม้เลยค่ะ เวลาคุณกลับนะคะ ก็อย่างที่บอกเอาแห้งๆลงมาคลุกน้ำมัน แล้วมันก็จะมีที่ว่าทอดเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ต้องทอดให้แห้งแบบเหลือแต่กากนะคะ อันอย่างเงี้ยพอได้แล้วล่ะค่ะ นะคะ แล้วก็เอาอย่างนี้นะคะ ลงให้มันสะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวจะตักขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแช่ช่องแข็งไว้ หรือแช่ช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ คือสุกประมาณ 60% แล้วบางชิ้นมันไม่สุกก็ไม่เป็นไรค่ะ หอมนัวเลยค่ะ นี่นะคะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรุทันโลก Senior 5G++ ค่ะ